โอเค สวัสดีครับทุกคนนะครับ กลับมาพบกับโค้ชยะสอนเขียนโปรแกรมสร้างอาชีพนะครับ วันนี้โค้ชกลับมาในบทเรียนนะ บทที่ ยี่สิบห้า นะครับ บทเรียนบทที่ ยี่สิบห้า เรื่องของ Generic Collection นะครับ ซึ่งเป็น Collection ทั่วไปของ C Sharp นะครับ อยู่ใน ส่วนของ โอ โอ พี เช่นเดิมนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนบทที่ ยี่สิบห้า นะครับ เราก็โค้ชขอฝากหน่อยนะครับ ก็โค้ชเองก็มีช่องนะครับของนะ ก็จะมี web site นะครับ อันนี้ก็จะเป็น web site ของโค้ชนะครับ โค้ชยะ ดอท เค เจ วาย ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับ สามารถที่จะเข้ามานะครับดูแล้วก็ reference หรือว่าคอร์สต่างๆเนี่ยที่อยู่ในนี้ก็สามารถที่จะมาดูได้นะครับ อันนี้คอร์สโค้ชก็จะอัปเดตนะไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็นะอีกช่องทางหนึ่งก็จะเป็นส่วนของนะเพจนะครับ ตัวเพจ Facebook นะครับโค้ชยะสอนเขียนโปรแกรมสร้างอาชีพ อันนี้ก็สามารถที่จะเข้ามากดไลค์กดแชร์หรือว่ากดติดตามกันได้นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ลงคอร์สฟรีนะครับ คอร์สฟรีเนี่ยมีเยอะเลยนะครับ ก็จะ มีออกมาเรื่อยๆนะครับ ก็จะมีตอนนี้นะครับ บทที่ ยี่สิบห้า นะ เป็นเรื่องของ C Sharp นะครับ C Sharp ซึ่งสอนกันมาเนี่ยยาวนานแล้วนะครับ สำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาดูเนี่ยก็สามารถกลับนะไป search แล้วก็ไปไล่ดูนะครับ จริงๆโค้ชทำเป็น list ไว้ให้นะ เวลาลงเนี่ย จะลงแบบรวมไว้ให้นะครับ คุณสามารถเข้าไปเรียนรู้นะครับ ได้ทีละบท แล้วก็สามารถทำเวิร์กช็อปนะ ทำเวิร์กช็อปได้เลย ทีนี้ตัวบทที่ ยี่สิบห้า นะครับ มาดูกันเลยว่า เรา จะเรียนในเรื่องของ Generic Collection ตัว Generic Collection หมายถึงอะไร Generic Collection เนี่ยจะเป็น เรียกว่า namespace ตัวหนึ่งนะ จะเป็น namespace ตัวหนึ่งที่ .net นะครับทำขึ้นมาแล้วก็ให้เราสามารถที่จะเรียกใช้งานได้นะ ซึ่งมีอยู่หลายตัวด้วยกันเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ตัว Generic Collection ตัวนี้นะครับ จะเป็นตัว เอ่ออย่างที่บอกเป็น namespace หรือว่า library ของ C Sharp นะ ซึ่งเราสามารถที่จะเรียกใช้มันนะ เรียกใช้มันได้ ซึ่งรูปแบบของการใช้เนี่ย มันก็จะมีรูปแบบของมันอยู่ ก็คือเป็นใช้แล้วก็ตรง อ่า เป็นวงเล็บเหลี่ยมแบบ อ่า วงเล็บ อ่า เครื่องหมายถูก อ่า มากกว่าน้อยกว่านะครับ แล้วก็ตรงกลางเนี่ยจะเป็นตัว อ่า data type นะครับ ตัวนี้ แล้วก็จะเป็น collection name อันนี้คือประกาศชื่อของ collection นะครับ แล้วก็ตามเครื่องหมายด้วยเท่ากับ แล้วก็ new นะครับ ตามด้วย type แล้วก็ data type ที่เราประกาศ แล้วก็ตามด้วยวงเล็บเปิดปิดนะครับ ซึ่งจริงๆมีหลายตัวด้วยกัน แต่ว่าเดี๋ยวโค้ชจะพาไปดูก่อนว่า Microsoft หรือว่า C Sharp dot net เนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ จริงๆมีหลายตัวเลยนะ มี Dictionary นะมี อ่า hashes นะครับ มี link list นะมี list แล้วก็มีเอ่อ sort ก็มีนะครับ ตัวนี้ sort sort set นะครับ แล้วก็จะมีเอ่อ directory อ่า directory ก็มีนะครับ แล้วก็จะเป็นพวก มีพวก interface ด้วยนะครับ ก็จะเป็น i enum enumerator นะครับ ตัวนี้ตัวนี้จะเป็นตัวที่ใช้เกี่ยวกับ database นะครับ ตัวนี้จะใช้เกี่ยวกับ database ซึ่งจริงๆ เราก็สามารถที่จะเก็บค่าได้นะครับ เก็บค่าได้เป็น collection เหมือนกันนะครับ แต่ว่าใน part หรือว่าในบทนี้นะครับ โค้ชจะสอนแค่ สอง ตัวนะ จะเป็น list นะครับ list กับตัวเรียกว่าตัวเดี๋ยวนะ เป็น list กับตัว directory นะ ถ้าจำไม่ผิดนะฮะ เดี๋ยวดูอ่ะเป็น dictionary โทษทีนะสองตัวที่โค้ชจะสอนก็คือจะเป็นตัว list กับตัว dictionary อ่ะ เรามาดูกันเลยว่าตัวแรกเนี่ย การใช้ list เนี่ยใช้ทำอะไรนะครับ ตัว list เนี่ยก็คือเป็นโครงสร้างข้อมูลนะครับ ใช้เก็บข้อมูลนะครับ เป็นลำดับ ซึ่งโดยปกติที่เราเรียนมาเนี่ย มันจะเป็นตัว array list หรือว่าเป็น array นั่นเองนะครับ ซึ่งในในข้อข้อข้อมันข้อแตกต่างก็คือตัว array list เนี่ยเราจำเป็นจะต้องประกาศเป็นบล็อกของ array ขึ้นมาก่อนนะครับ แต่ว่าตัว list เนี่ยเราสามารถที่จะใช้ข้อมูลได้แบบเขาเรียกว่า dynamic นะครับ dynamic เราสามารถที่จะเพิ่มข้อมูลได้เรื่อยๆ โดยที่เราไม่ต้องประกาศเป็นบล็อกขึ้นมาเหมือน array นะครับ ซึ่งวิธีการประกาศ list นะครับ ก็ตามโครงสร้างนะครับ อันแรกเนี่ยก็จะเป็นตัว class ที่เป็น list นะครับ แล้วก็ตรงนี้อันนี้คือ type นะครับ แล้วก็ data type ก็คือใน list เนี่ยเราจะเก็บ data type ประเภทไหน ในที่นี้ก็คือจะเป็น integer นะครับ หรือว่า int นั่นเองนะ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นชื่อของ list นะครับ ก็คือ number แล้วก็ตามด้วยเครื่องหมายเท่ากับ แล้วก็ new ด้วยนะครับ list อ่า integer แล้วก็ตรงวงเล็บเปิดปิดนะครับ ปิดด้วย semicolon นั่นเองนะครับ อันนี้คือการประกาศ list อ่ะทีนี้อีกตัวหนึ่งที่โค้ชจะสอนนะครับ คือการ ใช้ก็คือ dictionary คือ สอง ตัวนี้ค่อนข้างที่จะใช้บ่อยก็เลยเอามาสอนนะครับให้กับคนใหม่นะครับ ตัว dictionary เนี่ยก็ค่อนข้างใช้บ่อย ตัว dict เนี่ยจะต่างจากตัวเอ่อ list นิดนึงก็คือนะครับตรง dictionary นะเราประกาศขึ้นมาตรงนี้นะครับเราจะประกาศเป็น type อ่า key นะครับโดยโดยโดยปกติเนี่ยจะเป็น key กับตัว value มันจะคู่กันนะครับอ่าตัวนี้ key กับ value key ส่วนมากเนี่ยจะใช้เป็น string ส่วน value เนี่ยแล้วแต่ว่าเราใช้เก็บอะไร ถ้าเราเก็บเป็นตัวเลขก็สามารถเป็นตัวเลขได้ ถ้าเก็บเป็น string ก็สามารถเป็น string ได้ หรือเก็บเป็นอื่นๆก็สามารถเก็บได้เช่นเดียวกันนะครับเอ่อก็เหมือนเดิมนะครับ หลังจากตรงวงเล็บตรงนี้นะครับ ตรงเครื่องหมายน้อยกว่ามากกว่าน้อยกว่าตรงนี้แล้วเนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นชื่อของเอ่อตัว collection นะครับ แล้วก็ตามด้วยเครื่องหมายเท่ากับเหมือนกันเลยนะครับ ด้านหลังนี้เหมือนกันเดะเลย แต่ว่าต่างกันตรง type นะครับ ด้านหน้าคือ dictionary กับ list นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะลงในส่วนของตัว coding นะครับอ่าลงในส่วนของตัว coding อันนี้ถ้าเกิดว่าใครจะไปศึกษาต่อก็ลองเข้าไปดูนะครับ มันจะมีตัวอย่างอยู่นะครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวโค้ชจะมาพาเขียนนะครับ อธิบายตัว list นะวิธีการเขียนเนี่ยเขียนอย่างไรนะครับ ก็ให้ทุกคนเข้าไปที่โปรเจกต์เดิมของเรานะครับ ที่เขียนค้างไว้อยู่ อันนี้ก็จะขอคอมเมนต์ไว้เหมือนเดิมนะครับอ่ะคอมเมนต์เลยอ่ะตัวเลข ตัวแรกที่เราจะเรียนกันก็คือ list อ่าทีนี้โค้ชจะประกาศตัวแปรก่อน ก็คือลักษณะของมันก็คือจะต้องประกาศเป็นนะครับ keyword นะครับ จะเป็น list อ่าทีนี้มันจะมีตัวนี้ขึ้นมาให้นะครับ ให้เราใส่เครื่องหมายตามนี้เลยนะครับ นี้เราจะประกาศเป็น int นะครับ number อ่าเหมือนตัวอย่างเมื่อกี้เลยที่เราเรียนมานะครับ แล้วก็ตามด้วย keyword new นะครับ แล้วก็มันจะขึ้นมาให้แบบนี้สามารถกดเครื่องหมายวงเล็บนะครับ เปิดปิดได้เลยนะครับ มันจะ auto ขึ้นมาให้ แล้วก็กดปิด semicolon ได้เลยนะครับ ตัว number นี้สามารถที่จะเอาข้อมูลเข้าไปเก็บได้ ทีนี้วิธีการเอาข้อมูลเข้าไปเก็บทำยังไงนะครับ ตัว list จะมีตัว list จะมี method นะครับ ใน method เนี่ยเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ซึ่งโค้ชจะไม่ได้สอนหมดนะ ทีนี้โค้ชจะสอนตัวหลักก็คือการเอาค่าเข้าไปแล้วก็การเอาออกมาโชว์ อันดับแรกเราจะต้องทำการเขาเรียกว่า insert Add แล้วกันนะ ง่ายดี อ่ะ add data อ่ะ ทีนี้ตัวนี้คอมเมนต์นะครับ add data โค้ชจะเอาตัวเลข อ่ะ ใช้ for แล้วกันนะครับ for tab tab นะครับ ทีนี้ตัวนี้จะเก็บเลข ศูนย์ อ่ะ จะเก็บเลข ศูนย์ ถึงเลข ยี่สิบ นะครับ จะเก็บเลข ศูนย์ ถึงเลข ยี่สิบ เอาเข้าไปใน list วิธีการเอาเข้าก็คือจะต้องใช้ตัวแปร list นะครับ ที่เราประกาศขึ้นมานะครับ ใส่ไปด้วย dot นะ พอเรา dot เนี่ยจะมีนะ เอ่อ method ขึ้นมานะครับ จะมีตัวนี้ ตัวนี้ add ตัวแรกนะครับ จะเป็น add ที่ใส่ได้ทีละ item อ่า ตัวนี้คือใส่ได้ทีละ item นะ ใส่ได้ทีละ item ส่วนตัว add range ตัวนี้นะครับ อันนี้สามารถใส่ได้เป็นเขาเรียกว่า interface คือใส่แบบเป็นชุดข้อมูลชุดใหญ่ๆเข้าไปได้เลย ใส่แบบ collection เข้าไปเลยนะครับ คือใส่ได้เยอะๆอะแต่ว่าในที่นี้โค้ชจะสอนตัว add ตัวนี้นะครับ แล้วก็ยังมีอื่นๆนะครับ สามารถที่จะมี method ที่ชื่อว่า clear นะ อันนี้ใช้สำหรับเคลียร์ข้อมูล อันนี้สามารถแปลงข้อมูลเป็นตัวไหมเป็นตัว array ได้ด้วยนะครับ แล้วก็เขาอันนี้ก็คือนับจำนวนว่ามี collection ของเราเนี่ยเท่าไหร่แล้วนะครับ ในที่นี้เดี๋ยวเราลองนะครับใช้คำสั่งก็คือ add นะ ทีนี้ตัวนี้เราจะ item ของมันเนี่ยก็คือ type มันจะต้องเป็น int เพราะฉะนั้นโค้ชจะเอาตัว i นี้แหละเข้าไป นี่ อันนี้คือวิธีการ add list นะครับ อ่ะ ทีนี้โค้ชจะเอาข้อมูลออกมาแสดง อ่า เอาข้อมูลออกมาแสดงก็คือ show data อ่า ทีอ่า ทีนี้ list เอ่อ สามารถใช้ได้สองแบบ เราจะ for each หรือว่าเป็น for ก็ได้ ถ้าเป็น for each เนี่ยก็จะง่ายหน่อย ไม่ต้องอาบอก index นะครับดังนั้นโค้ชจะใช้ for each แล้วกัน อ่า ทีนี้ด้านในก็จะเป็น item ตรงนี้คือ collection ก็คือ number นะครับ อ่า อย่างนี้เลย ทีนี้โค้ชจะทำการ console dot นะครับ ทำการเขียนแบบไม่ enter นะ แบบไม่ enter แต่ว่าโค้ชจะคั่นด้วยคอมมา คั่นด้วยคอมมานะครับ ก็คือจะมีตัวแปรที่เป็น item ก็คือตัวแปรตัวนี้นะ item ตัวนี้นะ แล้วก็จะทำการต่อ string ด้วยคอมมา อืม นี่ มันก็จะต่อกันไปในบรรทัดเดียวกันนะ เวลามันโชว์ มันก็จะอยู่ในบรรทัดเดียวกัน ทีนี้ เอ่อ ทีนี้โค้ชจะปริ้นอีกตัวหนึ่งนะ ก่อนที่จะ อ่ะตัวนี้ไว้ลายแล้วกัน ตัวนี้อ่ะเขาจะเป็นตัวเขานะครับ อันนี้เราลองดูฟังก์ชันที่ฟังก์ชันที่เอ่อเป็นการเขานะครับ ก็คือ number dot count นี่ตัวนี้นะครับ อันนี้ลองใช้ดูนะครับอ่ะโค้ชจะเอาเขาว่าจำนวนทั้งหมดที่เราได้เอาเข้าไปใน list เนี่ยมีจำนวนเท่าไหร่นะ มันก็จะมาอยู่ตรงนี้นะ ตรงเลขศูนย์อ่ะต้องใส่ศูนย์ด้วยนะครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาลองรันดูดีกว่านะ มันก็จะเป็นเขาแล้วก็จำนวนแล้วก็ enter ลงมาแล้วก็ตามด้วยตัวเลขทั้งหมดนะครับ แล้วก็มีต่อกันด้วยคอมมานะ อันเว้นวรรคสักหน่อยอ่ะโอเค ทีนี้ลองรันดูก่อนอ่า นี่มันก็คือตัวเลขศูนย์ไปจนถึงเลขสิบเก้านะครับ เมื่อกี้เราให้รันไปจนถึงน้อยกว่า ยี่สิบ เพราะฉะนั้นมันก็เลยนับได้ทั้งหมดนะครับ ก็คือ ยี่สิบ ตัวเลขด้วยกันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเขาที่ ยี่สิบ นะ นอกจากนะเราจะใช้ Data พวกนี้แล้ว เราก็ยังสามารถที่จะใส่เป็นคลาสก็ได้นะครับผมอ่ะ คลาสเขาเรียกว่าเอา เอา เอาอะไรดี user อ่า class user นี่ซ้ำไหม public name string name นะครับ อ่ะ อย่างนี้ int อ่ะ อายุ เอา name กับอายุใน user นะ โค้ดสามารถที่จะเอา class class ก็คือ หนึ่ง type นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตรงนี้โค้ดเปลี่ยน อ่า เปลี่ยน อ่า อันนี้ละกันนะครับ list เป็น class user นะครับ แล้วก็ us เอ่อ user อ่ะ แล้วก็นะครับ new นะครับ เหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้ new แล้วก็ประกาศ collection ขึ้นมา นี่ เสร็จแล้วเราเอา user เราจะ add user เข้าไปนะ สมมุติว่าโค้ด add user อ่ะ ทีนี้ก่อนที่เราจะ add เราก็ต้องมีตัว user ขึ้นมาก่อน อ่ะ user usr user อันนี้ user แบบ collection อ่า เป็น class นะครับ new user นะ อันนี้โค้ชจะแบบใช้อีกคำสั่งหนึ่งคืออย่างนี้เลย นี่นะ เป็นการ new user เพราะฉะนั้นในนี้เราสามารถเขียนแบบนี้ก็ได้นะ อ่ะ name สมมุติว่าเป็น อ่ะปิยะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็นอายุนะครับ อายุประมาณ ยี่สิบห้า ต้นๆนะครับ อ่ะทีนี้ หนึ่ง คน อันนี้คือ หนึ่ง คนนะ หนึ่ง คน แต่ถ้าเราเอามาจาก Database เราสามารถยัดเข้าไปได้เลยนะ ยัดเข้าเป็น collection เข้าไปในนี้ได้เลย สมมุติตัวนี้มาดึงมาจาก Database แต่เนี้ยโค้ดแบบจำลองนะ user หนึ่ง เป็น user หนึ่ง แล้วก็ user สอง อ่ะ user สอง เนี่ยอาจจะให้เป็น เอ่อ อะไรดี อืม เอาเป็น test แล้วกันนะ คิดไม่ออก อ่ะ ทีนี้เราก็จะทำการ add add user เข้ามา อ่ะ มี user หนึ่ง กับ user สอง นะโค้ชก็จะ add ทั้งคู่เลย นี่ add เฮ้ย พิมพ์ผิดนะครับ อ่า เป็น add user สอง นะครับ นี่ ทีนี้เราก็จะทำการแสดง อันนี้เดี๋ยวเราคอมเมนต์ก่อนนะครับ จะได้เห็นอันเดียว อ่า เราจะแสดงอะไรบ้าง เราก็จะแสดงเหมือนเดิมนะครับ for each นี่ พอ for each เนี่ย ที่โค้ชเคยสอนในคลาสก่อนนะครับ ก็ตรง var เนี่ย ไม่อยากจะเปลี่ยน ก็คือตัวเนี้ยมันจะตาม collection collection เราเป็นอะไรเนี่ย ตัว var มันจะรู้ทันทีเลยว่ามันคือ user นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราเอา user มาทำการ for each ตัวนี้จะรู้ทันทีเลยว่าเป็น class user เห็นไหม ก็คือเป็น collection data type อะไรมันก็คือตัวนั้นเลย เพราะฉะนั้นเราก็สามารถที่จะ เอ่อ console ออกมาดูได้นะครับ dot อ่ะก็จะเว้น เว้นหน่อยนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นให้เป็น name นะครับ names อ่า แล้วก็ตัวนี้ อ่า เป็น format string นะฮะ format string ก็คือเอาไปแสดงตำแหน่งที่หนึ่งก็คือ item นะครับ dot ด้วย name นั่นเอง อ่า อันนี้เห็นไหม เขาจะ dot ได้เลย เพราะว่าเขามี property สอง ตัวนะครับ dot ได้เลย นั้นตัวที่บรรทัดต่อไปก็ก็จะเป็นตัว อ่า age นะครับ ตัวนี้จะเป็น age นะ นี่มี name แล้วก็นะ มันก็จะขึ้นบรรทัดใหม่ แต่ว่าถ้าเกิดว่า อ่า เราโชว์อย่างนี้ก็ได้ โชว์ โชว์แบบ เรียกว่าอะไรบรรทัดเดียวกันเลย จะได้ หนึ่งต่อหนึ่งนะ ตัวนี้เป็นตำแหน่งที่หนึ่งนะครับ อ่ะ โค้ดย้ายขึ้นมาบนนี้ นั้นเอา เอาบรรทัดเดียวพอแสดงด้วยกัน มันก็จะมีสองบรรทัดผลลัพธ์นะครับ เป็นสองบรรทัด อ่ะ เดี๋ยวลองรันดูนะครับ ตัวนี้ใช้เยอะนะ ใช้เยอะ เอ่อ คนใหม่ๆเนี่ย ควรจะเข้าใจเลย เพราะว่าเดี๋ยวตอนที่เราไปเอา Data สมมติเราอ่านข้อมูลจากไฟล์มาเนี่ย มันจะมาอยู่ใน list แล้วเอา list เนี่ย เอาเข้าไปใน database หรือถ้าเราดึงจาก database มาเพื่อมาโชว์ มันก็จะมาอยู่ในรูปแบบของ collection หรือว่า list นะครับ ก่อนที่มันจะไปอยู่ใน เขาเรียกว่าอะไร เอาไปโชว์ที่ตารางนะ เพื่อ display ให้ user ดูนะ แต่ตอนนี้เราก็ให้ให้เราเข้าใจว่านะ ตัวนี้ collection ตัวนี้สามารถที่จะเก็บข้อมูลเนี่ยแบบ dynamic ได้ไปเรื่อยๆเลยนะ ไปเรื่อยๆ จนกว่า memory เราจะเต็มนะครับ ของเครื่องเนี่ยจะเต็มนะ ทีนี้สำหรับตัว list ก็จะประมาณนี้นะครับ ทีนี้อีกตัวหนึ่งมาดูตัวถัดไปนะครับ ตัวถัดไปคือตัวไดอะไรเอ่ย Dictionary อ่ะ Dictionary อันนี้ก็ค่อนข้างที่จะใช้บ่อยเหมือนกันนะครับอ่ะตัว Dictionary เนี่ยจะต้องใส่ สองตัวก็จะมีตัว key กับตัว value นะครับ ส่วนมากเลยนะครับ ก็ string นะ ตัว key ตัวแรกเนี่ยจะเป็น string ตัวที่สองเป็นอะไรก็ได้นะครับ เป็น int ก็ได้นะ อันนี้จะเป็นเอ่ออะไรดีอะไรดี เดี๋ยวเราจะเอาเป็น อืม เดี๋ยวนะกดดูตัวอย่างก่อนนะอ่ะเป็น string ดีกว่าอ่ะตามตัวอย่างนะ ไม่อยากคิดใหม่เดี๋ยวมันจะช้านะครับอ่ะเป็น string เลย แล้วก็ตรงนี้โค้ดจะเป็น country นะอ่า country อ่ะเป็นตัว country เป็นตัว country นะ แล้วตัวนี้ตัว country เนี่ย เราจะประกาศเป็นอะไรบ้าง news นะครับ เหมือนกันเลยนะครับ การประกาศ collection นะ นี่ก็ขึ้นมาแบบนี้นะ เราจะใช้ตัว country ทีนี้ตัว country เนี่ย เหมือนกัน เหมือนกับ list เลยนะครับ เราจะ add ตัว country แต่เวลา add เห็นไหมฮะ มันจะขึ้น สองตัว ก็คือ key string กับตัว value ว่าเป็นอะไรนั่นเองนะครับ ยกตัวอย่างในที่นี้ยกตัวอย่างเช่น th อ่า th จะเป็นเขาเรียกอะไรนะ Thailand นะเป็น Thailand นะครับ ตัวที่สองผมจะ add เป็น country dot add นะครับ ตัวนี้จะ add เป็นตัว us us ก็จะเป็นเอ่ออะไรฮะ United States อ่า United States นะครับ ทีนี้ก๊อปเลย ด้วยความขี้เกียจนะครับ สอง สาม สี่ อ่ะ พอแล้ว เอาเท่านี้พอนะครับ ก็คือตัวนี้จะเป็นอะไรเอ่ย ยู เค ตัวนี้จะเป็น ยู เค นี่เป็น ยู เค เอ่อ U K K R A I N อ่า U K ตัวนี้จะเป็น B E อ่า ตัวนี้ B E ก็คือ B E L G I นี่ แล้วก็ตัวนี้เป็น G R นี้ collection เราสามารถเอาไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นได้เนี่ย มันก็จะเป็นเหมือนตัวย่อกับตัวเต็ม อ่า ตัวนี้จะใช้บ่อยในตัว drop down list นะ drop down list จะมีแบบ key กับ value key นี่คือตัวที่เราใช้หลังบ้าน อาจจะเป็น primary key ก็ได้นะตรงนี้ ส่วนด้านขวาของเราเนี่ย มันจะเป็นเอ่อเหมือนที่เราเอาไปโชว์ให้ user ดูว่ามันเป็น text อะไร อ่า ประมาณนี้นะ เพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยมีประโยชน์นะครับ อ่า ถ้าใครรู้จัก drop down list ตอนนี้เรายังไม่มี control เพราะว่าเรายังไม่ได้เรียนเรื่องอื่น ตอนนี้เราเรียนแค่พื้นฐาน เพราะฉะนั้นตัวนี้ให้เราทำความเข้าใจไป ถ้าเกิดเราคุ้นๆว่า drop down list คืออะไร ก็คือคลิกแล้วมันมีให้เลือกอ่ะ นั่นแหละเขาเรียกว่า drop down list เพราะฉะนั้นตัวนี้มันจะมี key กับตัว value อยู่คู่กันนะครับ เพราะฉะนั้นใช้ data dictionary ได้นะ อ่ะ ทีนี้ผมจะเพิ่มเท่านี้ก็พอ เดี๋ยวมันจะเยอะนะ ทีนี้การเอามาโชว์นี่เหมือนกันเดะเลยนะ collection เนี่ย for each เนี่ย นี่แหละที่อยากให้เข้าใจนะ for each C O U N นะ country นะ นี่ก็จะมี key กับ value เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยโค้ชก็จะเขียน console นะฮะ console dot write line นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว key แล้วกันนะครับ key ศูนย์ตามด้วย value นะ อืมอ่ะตัวนี้ value นะครับ ตัวนี้เราก็จะเอาข้อมูลเข้าไปใส่ในตำแหน่งที่หนึ่งก็คือ item นะครับ item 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 dot ด้วย key อ่า อันนี้มันมีให้อัตโนมัติเลยนะ ตัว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  dictionary เนี่ย ก็คือ dot key กับ dot value เนี่ยเขาจะรู้ของเขาเลยนะ มันก็คือเอ่อเป็นเขาเรียกว่า property ของมันเลยนะครับ เราสร้างเองก็ได้นะ เราสร้างเองก็ได้ ถ้าเรามีมากกว่า สอง ตัว มี สาม ตัว มี สี่ ตัวเนี่ย เราก็ควรจะทำเองเหมือนเหมือนตอนที่โค้ชสอน user ตรงเนี้ย เราทำคลาสเองได้นะครับ ก็จะ dot อะไรก็ dot ไปเลยยาวๆนะ อ่ะ ทีนี้ เดี๋ยวเรามาลอง run ดู run run อ่า run ดู อ่า นี่นะครับ ก็จะออกมาประมาณนี้ ถ้าเป็น drop down เนี่ย โดยส่วนมากเราก็จะเอาตัว key เนี่ยเป็น primary key แล้วตรงนี้ก็จะเป็นโชว์ให้ user เลือกว่าจะเลือกแบบไหน พอเลือกเสร็จปุ๊บ เราก็จะเอาตัวนี้เข้าไปเก็บในฐานข้อมูลนั่นเองนะครับ ก็สำหรับตัว Dictionary เนี่ย ไม่มีอะไรนะไม่มีอะไรก็จะคล้ายๆกับ List นั่นแหละ แต่เพียงแต่ว่านะมันจะสร้างตัวเเขาเรียกว่าตัว key กับตัว value มาให้อัตโนมัติ ถ้าเราจำเป็นใช้แค่ สอง ค่าเนี่ย ก็แนะนำให้ใช้นะครับ dictionary แต่ถ้ามากกว่านี้ก็ต้องทำเองละครับตรงนี้ครับนะทำเองนะฮะเหมือน user ที่เคยสอนเมื่อกี้นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นในบทนี้เรื่องของนะ generic collection ส่วนอื่นๆนะส่วนอื่นๆก็ไปศึกษากันเพิ่มเติมนะสำหรับ ตัวอย่างที่โค้ชยกมาเนี่ยใช้บ่อยที่สุดแล้ว list กับนะครับ data dict นะครับ data dict ตัวนี้ใช้ บ่อยมากๆนะ dictionary นี่แหละนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับคนใหม่ๆควรจะเข้าใจ generic สอง ตัวนี้ บังคับเลยคือต้องเข้าใจนะครับ ถ้าเข้าใจเนี่ยคุณไปต่อในเรื่องของ database ในการดึงข้อมูลเอาข้อมูลเข้าออกเนี่ยคุณจะสบายมากๆ เพราะว่า database ข้อมูลมันจะเก็บเป็น collection แบบนี้เก็บเป็น table นะครับ เป็นตาราง ในตารางก็จะมี field ซึ่งเป็น property แบบเมื่อกี้แหละ แล้วมันเวลามันออกมา มันจะออกมาเป็น list ออกมาเป็น collection นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่เข้าใจเนี่ย เราก็ไม่สามารถที่จะดึงข้อมูลออกมาแสดงบนหน้าจอได้นะสำหรับคลิปนี้บทที่ ยี่สิบห้า นะครับ โค้ชก็จะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้โค้ชด้วยสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ